น้องที่เฮาสองคนบ่ได้พ้อหน้า ถูกนายจ้างยกเลิกสัญญา พี่บ่าวต้องลากลับตาย น้องกลับคืนเมืออีสาน จักสิพ้อหน้ากันเมื่อใด คิดฮอดหลายหลาย บ่มีพี่บ่าวข้างกาย พอสิได้กอดแทนผ้าห่ม
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บมาจากวันนี้นะคะ ได้เมนูแซ่บๆนะคะ เป็นไก่ฉีกเนาะไก่นึ่งนะคะ ผักลวกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็จังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เหมยลี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้ะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะ เหมยก็จะมีคลิปวิดีโอเนาะ ที่ร้อง มันเป็นเพลงคู่ด้วยจ้ะก็ดีใจมากๆเนาะครั้งแรกที่ได้ร้องคู่กับพี่อ้อคนกรุงเทพเหลาด้วยจ้ะ ฝากไปติดตามเพจคนกรุงเทพเหลานำเด้อ มี เสียงเรียกร้องมาหลายด้วยจ้ะว่าอยากให้เหมยนี่ร้องเพลงเนาะหรือว่าอยาก cover เพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ เนี่ยค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อันนี้คือตับ แบบ ไก่ฉีกเนาะ นึ่งแบบ เปื่อยๆเลยค่ะพี่น้องโอ้ร้อน นี่เด้อ ดุดรุ่ยเอา <laughs> กระดูก น้ำจิ้มซีฟู้ด ต้องเป็นแบบตำด้วยจ้ะ นี่ ต้องเป็นแบบพริกเขียวพริกแดงตำเนาะ แซ่บไม่ต้องปั่นด้วยจ้ะ ผักลวก บวบ แค่แบบ ฟินจ้ะพี่น้อง อันนี้คือฟักด้วยจ้ะ เมนูง่ายๆ แซ่บๆด้วยจ้ะ อันนี้คือไก่บ้าน แต่ตัวใหญ่มาก หนูนึ่ง น่าจะประมาณ ชั่วโมงหรือเปล่านี่แหละ มันถึงรุ่ยขนาดนี้นี่ทุกคน ฉีกแบบนี้เลย สุดยอด เมื่อวานก็เพิ่งทำเมนูนี้ให้พี่บัวชิมด้วยจ้ะ ของหมักเลยเนาะ ของชอบพี่บัวเลย ไม่ถึง10 นาทีจ้ะหมด เรือบักไงเมื่อวาน แล้วก็ คนกรุงเทพเราก็มาเนาะเมื่อวาน ได้ชิมพอดีเนาะ ก็เลยได้ร้องเพลง คู่กัน ทุกคน แบบนี้เลย โอ้ กินข้อ ป๊าดกระดูกหลุดแบบนี้เลย กลืนมันเนาะ โอ้ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เอ้า <laughs> ออกมาแต่กระดูก เปื่อยอีหลี มะเขือต้ม เปื่อยแห้งจ้ะพี่น้อง ไก่พันธุ์นี่บ่แซ่บเท่าไก่บ้านนะจ๊ะ ต้อง นึ่งนานนิดหนึ่ง ผู้ใดอยากฟังเพลงต่อก็ ท้ายๆคลิปก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเหมยลงคลิปไว้ให้ ถ่ายแบบไม่เป็นทางการด้วยจ้ะ แล้วก็ เข้าห้องอัดแล้วนะคะเมื่อ2 วันก่อนเนาะ รอปล่อยเพลงเนาะเหลือทำ MV จ้ะ มีทำ MV นำ คาดว่า จะได้ลงเร็วๆนี้ เพลงแรกเลยจ้ะเพลงคู่เพลงแรกนะคะกับพี่อ้อคนกรุงเทพเราเนาะ กระหล่ำ ต้มใหม่ไม่ได้กินเลย หวานจ้ะพี่น้อง ไก่ฉีก ใช้มือกินแล้วจ้ะแซ่บ เมื่อวานเจออ่านคอมเมนต์ บอกว่า เหมยอดอยากมาแต่ใสเนาะกินข้าวกับมือ กินข้าวใช้มือกิน แล้วก็บอกว่าทำคลิปไม่ลงทุน ใช้มือกิน การใช้มือกินว่าหนูทำคลิปไม่ลงทุน ที่บ้านหนูมีช้อนนะจ๊ะ ที่บ้านมีช้อนนะคะ แต่ใช้มือกินนี่คือ มันแซ่บอะอรรถรสในการกินเนาะ บ่ต้องรังเกียจด้วยจ้ะพี่น้องคือสมัยแต่ก่อนเนาะเราก็ใช้มือเนาะ ใช้มือ สะอาดเรียบร้อย เราไม่ได้เป็นผู้ดีมาแต่ไสนะจ๊ะ ที่บ้านหนูมีช้อนเด้อหนูไม่ได้อดอยากมาแต่ไสเด้อ คนที่มาเมนก็ โปรไฟล์อวตาร ต้องชื่อว่าอัมพัชราภาพ่อม ไม่ใช่อัมตัวจริงนะคะ อัมตัวจริงไม่มีเวลามาเม้นหนูแบบนี้นะคะ ใช้มือนี่แซ่บ ในการกินเนาะ อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวอยู่ที่บ้านนะจ๊ะก็กินแบบนี้แหละ เว้นแต่ว่างานออกสังคมเนาะมันก็ไม่เหมาะสมนะพี่น้อง แซ่บแห้ง ยังเดียวเนาะ เมื่อวานเจอเสียงรถไถรอบนี้เจอเสียงตัดหญ้าข้างบ้านแล้วจ้ะ หลุดข้อเอ็นมาอย่างนี้เลย กรุบๆแน่นอนจ้ะตรงนี้ ฟันเกือบหัก เอ็นไก่ วันนี้เหมยต้องขอตัวลาไปเร็วด้วยจ้ะเพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวเพราะว่าท้ายคลิปเหมยจะ แทรกคลิปวิดีโอเข้าไปเนาะ เผื่อพี่น้องบอกว่าอยากฟัง เดี๋ยวไปกินต่อกับพ่อกับแม่แล้ว บ่ท่านอิ่มด้วยจ้ะพี่น้อง ยังไม่ถึงครึ่งท้องหนูด้วยซ้ำ รำคาญเสียงตัดหญ้า ข้างๆด้วยจ้ะ สำหรับใครที่มักคลิปนี้เนาะจ้ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซ่บหน่อยเด้อสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปฟังเพลงท้ายคลิปกันนะคะ
กอดผ่านดวงจันทร์ไม่ว่าสองเราจะห่างกันไกลสุดขอบฟ้า ไม่อาจคว้างคำกันสัญญาสองคนหนึ่งใจ แม้กำแพงของระยะทาง ที่กันขว้างสองเราเท่าใด แต่หัวใจพี่บ่าวมันคงซื่อตรงไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนกับแสงดวงจันทร์
หันมานี่ดูใครนักร้องผู้ชายคือใครยังไม่รู้เลยดิ
จะนานแค่ไหนหัวใจพี่บ่าวไม่มีวันแปร พันไป สัญญาได้ไหม ว่าจะมีแค่เราเท่านั้น
น้องสิฮักแค่อาย บ่แปรเปลี่ยนใจคือกันผู้สาวอีสานสิรักษาสัญญาด้วยใจ
ขอบฟ้าบ้านน้องคงเป็นภูเขาท้องนาและป่าไม้
ขอบฟ้าบ้านอายก็เป็นทะเล และคลื่นลม
ทุ่งที่ไรคง ดวงจันทร์
อ๋อ
ดวงกลมกลม
อีสานบ้านน้องก็กลมเต็มดวงคือบ้านอาย
กอดผ่านดวงจันทร์ไม่ว่าสองเราจะห่างกันไกลสุดขอบฟ้า ไม่อาจคว้างคำกันสัญญาสองคน หนึ่งใจ
แม้กำแพงของระยะทางสิกันขวางสองเอาเท่าใด แต่หัวใจสิยังมั่นคงซื่อตรงบ่เปลี่ยนแปลงคือดังแสงดวงจันทร์
กอดผ่านดวงจันทร์ ดวงเดียวกัน เราจะรักกัน ตลอดไป
จบแล้ว
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
<laughs> นึกว่าจะไม่จบลืมเนื้อแล้วนะ commentator นะคะครูสลา